ได้คือเก่าว้า uh huh. สบายดีพี่น้องมื้อนี้ขเขาสิพาทุกคนไปสอนกุ้งอยู่แถวธงหน้าเนาะทุกคนไม่ได้สอนได้นะพี่น้องสอนอยู่น้องเนาะแต่ว่ามาสอนอยู่หน้าอยู่หน้าป่าเนี่ยทุกคนหน้าไกลๆเนี่ยแต่ว่าก่อนจะไปสอนกุ้งขเขาจะขึ้นก๊กมะขามก่อนพี่น้องนี่มะขามก๊ะร่งซุกเนาะทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นกินมะขามก่อนสบายดีทุกคนจะมาจิ้มมาคามไม่ใช่ได้ยินใหม่ เนี่ยใส่สาแปกับซสรลอยขึ้นมะขามกันทุกคนบม่อัวเสาลอยจะขึ้นรีบอ๋น้คะสาแปขึ้นพี่น้องงานมะคามเนี่เป็นงามไหม่ที่หมันที่สุดเลยม่วนนี่ขึ้นก็กไห้มันนี่ขึ้นก็กคามร้อยซอลอยพันมาได้ขึ้นก็กคามจย่อดปลายมันมืนอนี่จะขึ้นอีๆพันเป็นจริงร้อยห้าขันจะขึ้นกันแล้วบ่เนี้ก็ดวงดีถ้าสแปพันมาได้ขึ้นต้นไหม่สูงนดวงดีทุกคนขันพันมาได้ขี่ยนแทงกระเทกปัสนาขึ้นสูงว่าวบอเลยเสื้อเรื่องดวงเลยพี่น้อง ก็คายได้แตมนก็คามวันนี้โหง่ายเลยงานคามนี่มันบอทัมนมันบอบบอนพ่อยมันงาหมันมันใจแหงงานน้อยๆกับบริัฮัก,กแอย่าไปจับงาดอกเลยรไดึงกับมเาม,มาเด้เดี๋ยมันลุน,น,นลมแหง้งซุกซุกซุกซอร้อยหวอดเดียวซุกหมัมกซุก ต้นมะขามซุกมันคือแมงเราสําหรับอ๋อบดไอ้แมงมะขามต้นนี้หวานกว่าหมูทุกคนอืมหวานดีสมนั้นยังสมกว่าไม่ลืมถอดหมวกถิ่มไหนหมวกอืมหมมยาดเด้ <laughs> อหยาดเด้ <laughs> โอเคทุกคนจะไปกินมะขามก่อนอย่างพิศน์มะ <laughs> ขามซุกเออให้าวเอง ี่ทุกคนมาขามซุกขามสุกนี่จับเบิ่งกระหูนเบายังตื่นเดิกินข้าวต้นเลยพี่น้องตอนยังหน่อยแม่เราบให้กินข้าวต้นขามสุกมันสิบวัวนมันชิบวัวนมันสิสมบ้างเด็กหน่อยเรามักกินกันยังพี่น้องเดินลงมาแต่ก็หมักขามเห็นลูกอันบังมดนี่มันเห็นอันนี้กระป๋อมตุ๊กไงนี่ขยันมากันพี่น้อง แม่าวนี่ลูกขับขับเมายอยู่ม่ตายแวปอกาใหญ่หน่อลูกซาเปห็นแม่กระโดดกล้องลงมากรมคามเลยเอามันมาไหว้ที่จะนำมาฉบก็เลือดปากออกก็มาคามตนนี้กรถือว่าใหญ่ไป่น้องอายุโอ้หนับไปได้จะเป็นจักปีแล้ว ห,หอดเราเพิ่จากสามสิบปีป่ะวันนี้ไปสอนกุูมาหอดน้องเราพี่น้องเดี๋ยวเราจะลงสอนก่อนทนะุกคนน้องน้องตัวนี้แหละค่ะแดดปลาคอใหญ่ปีกายยถ้าเบิ่งทุกคนสอนย้ำแรงๆพี่น้องใส่สุดกันหนามกิ่งแหนมมันเมาเย็นเจ้าจ่อยเลยยังคือวันหนเข้อสูงไปนูกัดจกักกันถูกกุ้งรลายกับคาคิว พ่อกอยแท้ๆพี่น้องมื่อวานมาสอนเราทุกคนแต่ก่อนใส่ตุ่มก็ฉุบเใส่ตุ่มเอาได้ยามน้ำเส่าแล้วยันลุกได้มันหนาวแหงมือมือมืออื่นแห้งจิบสามองศาหนึ่งป้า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 แม่นบ่กนี่นะบ่ถ้าเบิ้งพี่น้องถ้าเบิ้งแทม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 ว้าวกบเทาป้านี่คือกบเทาคนะ เอากบยังขึ้นลงหนามยามนีขึ้นมาหนาวกับกบเพื่อนยายกบขึ้ได้กบได้พี่น้องกบ้ตัวใหญ่หนึงทุกคนกุ้งเป็นทรงงามทุกคนเอบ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 เอาอยู่หลอยมีแต่สายบุญมาเลยเอาวะสแปกเอาสลัดกับเอาสลายกับเอาเนาะเรื่องเอออะไร อ <rium> <Dante> บอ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 บไปไปไปเผาพันเด้อที่ถูกกุบบอจากชีวะเกียนดอกปลาหลุดกุบย้ำกุบย้ำขุดยังยังหวังหวังว่าย้ำขุดอยู่อุ้ยงามเลยทุกคนกุ้บผมบอกตื่นตื่นมาหน่ำมันใสและกุ้งมันขาวงาม ง่ายบินิเนาะกุ้งค่ะกุ้ศิลายลายทุกคนมาสอนสามสาวพี่น้องเอยตากินคือมันจะแสบแซ่บตากุ้งตามปนเยเดี๋ยวเก็บกวามพี่น้องจังสิลงสอนใหม่เนาะเหลือดิลำคานหมวกกระคองเพราเขาแง่บะถึกว่กกบตัวหนาเป็นก็สศิณีเลยเรายานถืกแงงเขาจะแก่ยังหย่ามานเนาะวู้ดกุ้งลายเต๋อป้า กุ ng ng ay, ái, ้มนะงามเลยพี่น้องให้เบิกเด้ทุกคนงามเป็นงามไปมาเบิกกันกุ้งงามสาคคนสอนไปดักท่อรหงอกบุมีลังใจห่องเอาเองพี่น้องป้ากลุงมป้าไล่ยสมนะบให้า้ว่ามันตงถึเยกุ้งงามเลย งามพี่น้องใสตุ่มยังบ่ถึกลายนี้แล้วมันไปทางนเบิดกอาเด้นะผักชีมับ่เอาพี่น้องบ่มักปล่อยงน้องคือเก่ากันเฮาบ่มักแต่กุ้งงามสอนเด้กุ้งก็งามบ่เดียอือ อมสบาทขอกอยเอาบกปูมันเหยียวกับปูเน่าบ่เหยียบกุ้งมันสิเจ็บยากกับปูเหียบกุ้งเจ็บสิอยันกุ้งเน่าสิเก็บกุ้งให้ทุกคนคือว่ากุ้ง่าดลคันสอแล้วมันถึกหลายนี่ก็อีกก็ถึกอีกเนาะแสดงว่าแนวกินบ้านเฮาก็หาง่ายอยู่กันเฮาดูหาพี่น้องซื้อเานี่น่ะ20,000กี่บได้น้อยเดียวแล้วบ่พอก้อยักจัก สลอ,ะะอยบบบุก่อยอันนี้เขาบริสุขหาเองพี่น้องเถมยังได้มาสดๆจากน้องหนำเลยสอนซองเถื่อทุกคนงามงามกลุ้มเนี่ยตัวแบบใสๆเลยแล้วนี้แหละที้าวโลกต้องการย้าจะไปสอนกับพี่น้องมาดิมันอากาศย้ำแรงทุกคนอยู่ถงหน้าเนาะมาสอนกลุ่งทุกคนพอดีเลยพี่น้องค่ำๆนะจักหน่อยพอดีมีแสงแดดล้ะกะันจากบ่หนาวบันไดเนาะ ไฮสลอยกับซาแปโอูยปลาอะเต้นทั้งขางตีนน่ะตมตั่มอยู่ปลาคอร้ายเนาะรุ่นเดียวกันเลยซอแปกับสลอยสอนเปลี่ยนกันกับสลับทุกคนน้ำมันอยา่ยแข้งละปลามันนั่นปลามันมีส่วนไันเป็นปลาคอเนาะมันสีว่ามันหยดกี่ตมกับปลาเข่งนี่ยงเรพี่น้องหาอยู่หากิน กำแรงมาทุกคนบางหมึอกับเขาตลาดบางหมึอกับหาเองฟาดเกี่ยวมาหาตากล่องจนได้มาขึ้นมาเบิ่งดูประคองกวดมาเบิ่งจากโต้ดูได้สักบ้าเอากระโปงเป็นยังดอกว้าว,าว,าดวาได้คือเก่าว้าวตัวใหญ่กว่าเก่า <c oughs> มันก็แหลนเขาแยงค่ะแท้บอกเอาพุทธลายแทบแบนี้ตัวผนอ,นองจังแยงอ่ะแจา็กตัวอร่อยเออกุ้งอ่ะถือว่าลายนึง่งสลัดห่องปลาคอพี่น้องยาตกใจไม่ใ <c> ช <oughs> ่าตกใจนะสอนมาสอนมาปลาคอแหลนเขาแยงเออตื่นแยงผู้สาว้าปลาคอผู้ดีอย่างโคบิง ใครแต่มันนักปลาร์คสัตว์เราพแห้งมันสิปิวไปเออจุ๊บเดียวรีร้อนตัวใหญ่กว่าเก่าอยู่ร้อยตัวใหญ่กว่าเก่าท่ากี่โต๊ะโมกี่ได้แมงอะไรมาบึงนึกไปนี่แหละคือแมงมุมนี่แมงนางงามแมงนางงามพี่น้องยายหันเด้อทุกคนแมงนางงามโมเมนต์จะไปเด้อแมงนางงาม สไปเด้อน้ําไปเด้อนั่นตายแล้วเนาะตัวกินไปเด้อน้ําพี่น้องเอ้ยซ่ําแปบ่หยอกพี่ซืเด้อก็คือว่าถึอยู่นาะกุ้งแต่ว่าน้องนี่ปลาหลายยอมแล้วค่ะเพื่อสอนปคอแลแยงือมาีลรา็ะเดียวละขี้มลวน้เนาะสอนอีกบ่สอนอีกเด้ บางเถื่อนปะคอเขาแหียงเบินน้องเชีลร์ได้ตะเวนตกจิตตกดินปาสาวๆแล้วพี่น้องอันมาหากินมือนีนะอาศัยแสงตะเวนเต่ทุกคนกันตะเวนบ่เป็นใจในี่อะแห้งเปน้องความหนาวบังเกิดเลยมืออื่นชี้สามองศาพี่น้องมืออื่นกับสี้สามมือนีนะสิบหกองศามือนีนะต่ำสุดนะซื้อมาซึ้อวาชิ้นกับสิพกองศาแล้วพี่น้องบริคีโมได้ แต่ละปีในการวัวนศีรษะองศาลหรอคะบอลอยู่ประดีปีนี้นะชิ้นป๊านี่นม,นนมันหนาวเหิงไรแต่ว่า13ส,สามนี่เย็นหอดกระดูกเติอเด้อ,อหอน้องป่าทุกคนอาเบดบกอนเน่ยนำมาบอถือกุ้งแล้วจุม่มลงวันหนึ่งก็กถือหลดกุ้งนะ เนี่ยนะกุ้งนี่ปลาทั้งกุ้งทั้งซิ่วพี่น้งนงงงนองเลยมากับพ่นมานเจอดถา้าเลรอจอดถา้า,าก๊ากบากก็อมาเห็นเติงมาเลยอู้ทุกคนกุ้งลายอยู่แต่ว่าแจ้งล้วสิขาด

ไหลไหลไหลไหไไไไขนาดว่ามันของดอพุทะพืด้เห็นปลาตัวบัก่หนึ่งลอยคลุยไปเลยคำมันคลุยเป็นตัวใหญ่บุยเลยว่าคำแบบว่ามันแหลนตรวปนันบวใหญ่ไปไดนคำมันลอยทลุยป็น่ะตัวใหญ่ถึกลายดิธรรมศาสตร์ได้พีน้องโมเมนนป่อยไว้เนี่ เป็นน้องอันหกหกมันมีกุ้งม,มีปลาซิวมีปลาเคาทุกคนเดี๋ยวสิสอนหอบสองแล้วก็ของไมาพูดย่านแต่มันของไหมยันแต่น้ำหยีบน้องนี้กุ้งกับปลาซิวลายขมูพี่น้องน้องป่ามันอยู่ยกลางป่าฮะ <Okay. S 1> หอยหน้าเ โบแมนโคกน้องหน้าบนหวยหน้ากระมี้หลุดมัำซี่นี่ปลาอยู่บทำทำแทมป์ป่าก,นนะกุ้งค่ะนะกุ้งงูกระสังมันงูกระสังมันเดือยว่ะจะร้อยมาสอนไม่มีกระถืะองูขนาดต้นมาจับออ,เออกเอ็นเอ็นเนีย เอาขึ้นมกาอ้ปาอกลุ่อะไรนี่หรอมันกระดองกระแดงในงูยำมามบงกุงพี่น้อง มันกระดองกระแดงเนาะ้ถือลายเลยพี่น้องเ้ยาจำจีเก็บตัวหน่อยตัวใหญ่ปะขุมขาจะคือจะคือแบบเทวดาท่านไหนอะไรใครอยากได้มันสอนเอาด้วยพี่น้องกลุ่มลายเลยใครก็หนำแหงถึงที่ซื้อเนาะน้องป่า บัตรที่สามพี่น้องได้หลาย,ยกลุ่มปลาปลาปลาคอนะพอดีปิ่งหรอนี่ผมมีแต่กุ้งอะไรอย่างเลย,ยส่ออนดิเก็บเพิ่งเติบเลยทุกคนแด่บัตรละถวยก็ถือว่าหลายเลยไม่อย่างมาคือครอบกันมันยังได้ยังกดเขาบอกเกาะเมื่อ้วพี่น้องกดเมื่อไรเลี้ยงมาสอืมคำ จะเก็บเปิดตตเนาะฮุบฮุบบเอาหน่อยจังหน่อยลายแนุขนองนำป้าเสียงหรดเมย์อยู่ไก่บ้านเล็กทีสามสิไตบไปเดี๋สิพอกันทุกคนไก่บ้านไก่ทางเล็กที่ิบสามไตสลอยเข้าใจเสียงรถเมย์กี๊กี่กกอยู่แลายเลยพี่น้องถ้าเบิ่งปามจิเดินไป Lang tung bàm chị còn... bám bà bóng xao bỏ gặp xao lòi, and chim tang chim bung hai gà lăng nhang, giảm nhang hoạt động lăng lão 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 จะลอยพะลดจะลอ,อยประการโลกนี่พี่น้องเมันพองูเลยมาน้องหนียำได้พ่อแต่เนี่ยคู่สลอ,อยมา,อาพักติวกันทุกคนกินกับก้อยกลุ่มมีอยู่แปลว่ามันแก่บนเราบ่เฮ้ยแก่บนเาราือเป็นดอกไว้ยในบักติวน,ะน,น้ําต้นหนังก็แก่แเราจักร้อยแบบนี้ดอกไปถึงเทาป่นี่ยเถาและเขตเวนตกดินเราทุกคนเต้น่อ้เกลือเราเป็นพักมันนี่ ใบมันมีอยู่ยาาน,รรนี่ยมยันนไม่กลางให้จ้ะเจ็บหลุดใบหอบกินใบอ่อนมันลายก็ได้ไพ่ถ้าเปิดเพลงคือดังเท่าไหร่นี่ค่ะดีเจเๆๆๆๆๆขาหลอกเลยเขห้องอเวลาได้ยินเสียงเันเระจอลองเพลงแล้วบอกยอกกันที่ห้องนะตัวเอ,องนังกบุญการหลอกลอหยอกกัน่แก่แล้วพี่น้องมาเก็บสาพอด เดี <Mile dizzy> <S ality> <laughs> ๋ยวอ่ะตื่เบ่ดละไปเต้นตใบเชืนอ่อนล็กนี่นะกินได้กี่ดอกมีหน่มันอยู่แศรษกบกระโดดนะค่ัสลัดบุมะกระโดดหนอจนแก มากก็จนเป็นจะเป็นดอกตอนใดแต่ก่อนมาเก็บเอาหนักเป็นป่ากันนะพ่อแต่ก็ต่างมีดอกมันจะเป็นตักดิ่มนะทุกคนมอาก็ยังกระโดนพ่อแหละจะลอยยังไงมาเอาเทือนเราทุกคนในกลุ่มแบ่งให้ซอลอยแล้ว ขอกลวงล่างก่อนเลือกหมือนล่างสหรับปอพิท <c oughs> อืมจะตัวงามๆเต้นกลุ่มเต้นพี่น้องมีแต่ขี้เหงาเนาะพ่อไปแม่ถอกเขาตากพี่น้องเขาเป็นบ่แหง้งบ่แห้งตั้งแต่เอาขึ้นเหล่าพุน่นว่าอีพ่อว่าบ่บ่ตากก็ยังว่ามันสิแหง้งบ่แล้วมันบ่แหง้งก็เลยได้ตากยามนี้ มนำแรงโอายะพิมพไพ่แบอุ่นแล้วก็ี่ันน่ให้เวนเมียนขำแล้ว่มีลมพี่น้องเยอกลุ่งอะไรที่เสือกเลืละล้า,ลางน้ำซาดอีกเที่ยนึงทุกคน เฟืองเนาะแต่เดี๋ยวตีนกุ้งเลยจับไปแล้วมันออกแล้วมันกุ้งกุ่มว่าคัดกับแน่เด้ชุไไดบนบริอาลได้ปลาซิวดขนาดแบ่งกันแล้วยังได้ร้ายเนาะแม่กัพอพรพิงไปเนาเดี๋ยวจเจ้ากลุ่มเพ็ดเนาะกินกันทุกคนในผู้ดเดือนกับดาวถึงแล้ว กระเดกสดๆเลยถ้าสิก๋อจะมีกเนาะกอไปขวพี่น้องสูตรมักค่าวในทุกคนถ้าผู้ได้หมกกักแบบขวลานะไอ่าีก่อยกยจะเอาไปขวกวและะ้วเดี๋ยวมาขว่าได้าอว่าาดังชิ้แนแดงๆเนาะดูปลาหอมใลายๆทุกคนเมื่อนี้ชุลายนีชน่ชิ้นจุนี่ิเมนูก๋วยเมนูนนหลันหอมมาไปเหัด,ดหอะไรเรา ลสุดมาซอยเสลัวกักติวเดี๋ยวาเนีนนักติวหลัดซอยใสรตัว,วนี้เป็นเมนูยอดฮิตนะคะัวค่ะวกคนเป็นักเสียขนาดนก๋นวยเตี๋ยวขัวใส่มากยารยอดกติว จิซุกแลาทุกคนเีกเันอมแซบเนาะกว่ยกุ้มใส่มากอกพี่น้อยเดวเอาิปงกันมานงกพี่น้องจุกแล้วเนาะเดี๋ยวเอาสปรงแตงพ้าเขาก่นไักินทับกันแล้ว

ถามของไปนาเอ,อเย็นบกเดเ็กพี่นองเขาแลงกับก่อยกับพัตติวกับักสลัดมักบดใดกับเตียมผีเลยทุกคนที่ทั้งขัวแลี่ทังก่อยนพัตติวมันเป็นบถือยามเลมันแบบกระเด้พนไหม mẹ là bố sửa nó lắm cởi cùng của à? không phải mình được phát nữa ra không vâng nó mặc Nó có đi chín hả à, cũng nói có đi chín ừ. đúng vậy này หอมปกติี่สน่นกพักนะนาอ,อนา้ยนจะเผ็ดบ้าควันดีออครอขายคือก่อ,อกนจังจะว่า่ให้กข,ขวาด ยังไก่เงานไก่กันครับคุณลองเพลงมูไก่มาไล้หรอกเราจะลองก็ได้ไหมเราห่อร้อยเมตรคนับงานดองบ้านเราคนมักมวนกินดองซ้ำมือดอกยังพลาเศร้าหมักมวนก็มักมวนโอเคเราทุกคนกินเขาแล้วเนาะสิบแปอาบน้ำก่อนหนาวหนาวพี่น้องพอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายหลับหนาวแห้